ลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้ององหญิงเนี่ยโวยวายอย่างเดียวเนี่ยอะ น้องไอ้เคนนี่โวยวายนู่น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 เห็นไหมอ่ะนู่นอะไรนู่นนู่นอะไรนู่น เออ นู่นอะไรน่ะอ่า สวัสดีนะครับ เอฟ ซี อรุณสวัสดิ์เจ้าเจ้าครับพบกับจองเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมนะ เจ้าเจ้าครับพบ กันเจนเกยกับเด็กๆของเรานะครับ ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวจะให้กินเสียก่อน ได้ไม่ต้อง โวยวาย <laughs> ไม่ใช่ได้ลุงเดียได้ทำงานอื่นกับตีให้ก็กินเจ้านะไม่งั้นพอเขาเห็นหน้าก็จะโวยวายครับ อรุณสวัสดิ์นะครับ เอฟ ซี ทีมหลังบ้าน เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิง เอฟ ซี ต่างประเทศทุกคนนะครับผมนะ ที่ให้กำลังใจกันมาตลอดแล้วครับหวัดดีกับ เอฟ ซี ชาวใต้ครับผมนะหวัดดีครับผม วันนี้ก็ทำบุญนะครับปู่ย่าตายายนะครับเทศกาลเดือนสิบของนครนะครับ ลุงเดียก็ไม่ได้กลับเนาะ เดี๋ยวให้ลูกชายกลับกับปิดเทอม ลุงเดียทิ้งเด็กๆก็ไม่ได้นะครับผม กินเร็วกินเร็วกินน้ำด้วยกินน้ำด้วยเนาะ นี่ ก็คอย ไปทำบุญที่วัดน้องกูเรานะครับผมนะ ก็เหมือนกับประเพณีของคนอีสานนะครับผมนะ บรรพบุรุษเรานะครับผมนะ ถ้า คนตายนะครับคนนครนะครับผม เทศกาลเดือนสิบนะครับ ไม่ต้องห่วงครับเด็กๆเดี๋ยวลุงเดียทำความสะอาด ขอกเด็กๆก่อนนะครับ แป๊บเดียวครับไม่ต้องห่วงดูอาโน่ดูกับ เอฟ ซี ดู เกลี้ยงแบบไม่ต้องล้าง <laughs> รอยก็ครับ นี่เช้าๆนะครับบรรยากาศแดดดีแต่เช้าเลยครับผม หกโมงกว่าๆดูครับ น่าจะหมดแล้วนะครับหน้าฝนทีนี้ เอาครับผมเสร็จสับเรียบร้อย นะครับ นี่ของเราไป เอออิ่มแล้วไปเดินเล่นสักรอบลงไปเออยังไงอีกยังไงกันอีก ยังไงกันอีกเออไปเดินไป เดี๋ยวลุงไปให้อาหารไก่ก่อนไปเร็วไป ไปเดินไก่ถึงก็ไก่ก่อนเร็ว เร็ววิ่งเร็ว เร็วไปใครถึงก็ไก่ก่อนเร็ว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 ไปนู่นก็ไก่เร็ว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  ก็ไก่ก็ไก่ไป เร็ว โอ้โห เร็ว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 ใกล้ถึงคอกไก่เร็ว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  เร็ว เอาไปไปใกล้ถึงคอกไก่ก่อนหมีขาวเร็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 ว เร็วให้อาหารไก่กันเร็วเร็วเร็วไป น้ำค้างนะครับเช้าๆไม่มีฝนแล้วเนาะไปเร็วไป เร็ว ตำหน้าดิอย่าคอขา เดี๋ยวลุงเหยียบเอาไป ไปเร็วไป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  ไปเร็ว เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว ใครเอาถุงพลาสติกมาจากไหนไม่เอา ไป เร็ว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  อีกแล้วอีกแล้วหมีขาว ปล่อย เน่เน่เน่ โอ้โหไปได้มาจากไหนอะ ไม่เอา ข้าวก็กินแล้วไปถุงพลาสติกกัดกินได้ไงไปเร็วไป เออ ไปเร็วไปไปไป ไปไป ไปหาลูกไก่กันเร็ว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  เร็ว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  เออเร็วเร็ว เร็วให้อาหารลูกไก่กันเร็ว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  เร็วเร็ว เอาเอา เอาเอา ให้อาหารลูกไก่กันเร็ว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  เอาเร็วเร็ว รถปูเนี่ย ฮะ เออ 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 ให้อาหารลูกไก่กันนะไปได้เชือกมาอีก อ่า เอาเดี๋ยวลุงเดียให้อาหารไก่แป๊บนะครับเด็กๆแม่ข้าวไปแล้วครับ เมื่อวานไก่ตกใจ เออดูก่อน เออแต่ไม่เข้าไปแล้วนะ เคี้ยวอะไรอีก เคี้ยวอะไรตุ้ยตุ้ยอีกอะ อะไร อะไอ้คูณบักคูณ อะ เอาอยู่ข้างนอกก่อนนะ เอาอยู่ข้างนอกก่อนไม่ต้องเข้ามา บักคูณเหรอซน เออมีขาวด้วยอยู่ข้างนอกกันก่อนนี่ให้อาหารไก่ก่อน เอาเร็วเอาเอาเร็ว กินเร็ว เอานะครับให้อาหารไก่เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็พาเด็กๆไปเที่ยวบ้านพี่ตูหลูดีกว่าวันนี้ เออไปไป โอ้ยบอกแล้วไงอย่าเดินคอขานำหน้าไปก่อนเลย ไปเลย ไปเลยเออ มา ไป วันนี้เราต้องถึง ไหนห้าครบไปวันนี้ น้องพวกน้องยังไม่เห็นพี่ตูหลูที่ไปเร็วไป ไปเยี่ยม ลุงตูหลูดิเนาะลุงหรืออาอาตูหลูเนาะ ไป ไปเร็ว เดิน เออสำรวจนอกพื้นที่บ้างไปลูกไป ไป แน่แน่แน่ไปไป เร็ว โอ้โห นำค้างนะครับนี่ นี่นี่นี่มันก็คลอเคลียอยู่อย่างนี้ไงจะเดินได้ไงอ่ะไปนำหน้าก่อนนี่ไปเร็ว ไกลไปถึงก่อนไปเร็ววิ่งเร็วกระโดดตุ๊บ ไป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  กระโดดเลยไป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  ไปเร็วมีขาเดิน ไป เออ ไปเร็วไปไป ไปไป ไป ไปเร็วไปไป ไปเดิน สำรวจสำรวจไป เออไป เออ ไปยิงใหญ่ตามทีหลังไป เออไปเลี้ยวนั่นแหละถูกแล้วสามแยกเลี้ยวไหนเออถูกแล้วบ้านพี่ตูหลูไป ไปนั่นแหละไป เออมา ไป นำ เออครบไป เร็ว เดิน ไป เร็วยิงใหญ่เดิน เร็วมาล้อเร็ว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  มาเร็วมาให้ถึงเร็ว ไป ไป ยิงใหญ่เร็ว สามแยกเราตรงเราไม่เลี้ยว ไป มา เร็ว <laughs> โอ้จะถึงบ้านพี่ตูหลูแล้วมาเร็ว ถึงบ้านอาตูหลูแล้วเร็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 ว โอ้ยโอ้ยอย่าคลอขาเร็วไปนำหน้าก่อนเลย เออไป ไปเดิน เอาเดิน ไปไป นู่นพี่ตูหลูอยู่นู่นอ่ะอาตูหลูอยู่ เห็นแล้ว เออ <laughs> แอบไปจีบผู้สาวอยู่ สองสามวันครับผมมาแล้ว ตูลู อาตูลู ตูลู หายไปไหนมาหลายวันนะ ไปติดผู้สาวที่ไหนมานี่พาหลานมาหาเนี่ยไม่ต้องกลัวหลาน หลานเข้าใจไหม นี่หลานมาหาน้องเนี่ย นี่เห็นไหม หลานมาหาตูหลูเนี่ยเออหลานมาหาตูหลู เนาะ ตูหลูไม่เคยเห็นหลานดิเนาะหลานมีเจ็ดหนึ่ง นะแต่พ่อแม่ใหม่เขาไปเลี้ยงสองเนาะเหลือห้านะให้ตูหลูรู้จักก่อนเนาะ นะนี่ลูกของดีๆนะเนี่ยอ่ะ เออ เออเด็กๆมอง เสียงอะไรเออเออ เดี๋ยวเอาอาหารให้ตูหลูนิดครับผม เออเออไปไปไป เออไปไปไป เออเด็กๆไม่รู้เรื่องหรอกมา ตูหลูก็ไม่เคยเห็นนะครับ ไม่เอาไม่เอาตูหลูไม่เอาไปกินไปไปเลย ตูหลูก็กลัว มาแต่ไหนเยอะแยะ <laughs> ตูหลูอะ ไม่รู้จักมาจากไหนเยอะแยะเข้าบ้านแล้วตูหลู <laughs> ถอยก่อนดีกว่าเยอะเกิน <laughs> อาหารก็ไม่กินเลย <laughs> ตูลูเข้าบ้านเลย เยอะเกินตูลูไม่เคยเห็น <laughs> สำรวจกันจังเด็กๆ อาตูหลูอาตูหลูอ่ะ อาไปไปกวน อาตูหลูไป เรากลับบ้านดีกว่าไป เออ ไปเดินนำหน้า เออไป เร็ว นี่ครับโอ้โหแดดเปรี้ยงเลยนะครับ เอฟ ซี นี่เดินเหงื่อออกสึกๆเลยครับ อ่ะไปไปไปเดิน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  โอ้โห ไปไปไป อย่าแยกกลุ่มนี่อ่านี่สามแยกทางนี้ไป กลับบ้านนี่ทางกลับบ้าน มา เออไป ไป เร็วไป เดินใกล้ถึงบ้านก่อนเร็ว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  เร็ว เออไปไปเร็วไปใกล้ถึงบ้านก่อนเร็ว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 วิ่งเร็วเร็วเร็วไป เร็ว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 เอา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 ไปเร็วน้ำค้างกับมันลื่นเอามามามาเร็วเร็วใกล้ถึงบ้านก่อน ไปไป โอ้ดีดี นี่หลุดมาได้ไงอ่ะ หรือป้านางปล่อยมาไปไปไป เจอแม่แล้ว ดีดีไม่ใช่ให้กินแล้วนะครับผมเอา โอ้บุญรอดก็มาโอ้ไปไปไปเร็วไปไป ไม่ไปไม่ไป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 บ้านไปบ้านไปไปดีดีไปเร็วไป ไปเร็ว ไปเร็วไปบ้านไปไป ไป รอดด้วยไปไปกลับบ้านไปเร็ว ไปกลับบ้านไปอย่านำน้องอย่านำหลานไปเล่นไป เออไปไป ดีดีก็ไม่ให้กินนมแล้วนะครับไปไปไปดีดีไปเดิน ไปไป ไปเร็วร้อนแล้วไป มาเร็วมามามา เดเด้บุญรอดมาดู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 เห็นไหมพอปล่อยกู ป้านางปล่อยมาแน่เลยอ่ะ มันปล่อยคู่ไม่ได้ครับ เอฟ ซี บทน้อง มาเร็วมามามา เนี่ยบุญรอดนำหลานเนี่ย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 เท่าไหร่เหลือสี่ ใครหายไป มาเร็วมามา มามาไปไป ไปไปเข้าบ้านไปนู่นครบแล้วไป เดี๋ยวเด็กๆเก็บก้อนกับไม่ใจได้ คนโตนำเด็กกับ ไปไปไปเข้าบ้าน เออไป เออไปไปไป ไปไป เอามามาเร็วมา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  เออเข้าบ้านได้แล้วไปมันร้อนแล้ว โอ้โหโอ้โหดีดียังคิดว่าตัวเองเป็นเด็กเลย <laughs> นั่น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  โดนลูกโดนลูกนะโดนลูกนะ โดนลูกนะดีดีดูดูดู ไม่เอานะโดนลูกนะไม่เอานะ ไม่เอานะ ไปพอแล้วไปมันร้อนแล้วไป นี่น้ำค้างนะครับ เอฟ ซี น้ำค้างเยอะมากไม่ได้กับเก็บก้อนกับ ผู้ใหญ่นำเด็ก นะครับตั้งแม่ก็ตั้ง บุญรอด พอแล้วไปอ่าแน่เนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นไหมถังพลาสติกใส่ไม่ได้เลย อ่า คงไม่ได้ใส่กับใส่แต่สแตนเลสแหละถ้าแบบนั้นลุงเดียกาวว่าใส่น้ำมาสองทั้งเนาะ แต่นี่ดูกับกัดเลยแน่แน่ใครเนี่ยหญิงใหญ่เหรอหญิงใหญ่เหรอ อ่ะหญิงใหญ่เหรอ เดี๋ยวพ่อใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนพ่อใหม่แน่นะถ้ากัดอะนะ ไหนไหน เอากับผม สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับเดี๋ยวตั้งออกกับผมไม่อัน เละ ไม่ใช่ได้เขาเขากินกับกลัวเขากินครับ กัดพอเป็นชิ้นเล็กๆซึ่งกลัวเขากลืนเข้าไปครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากติดตามช่องลุงเดียด้วยนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมเนาะ ปานามก็วันบ่าวทูลนะครับผมเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผม หงอยเลยทีนี้เออพอแล้ว สวัสดีครับผม